พูดถึงข่าวที่ครม.มีมติขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับแล้วก็จะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือว่าปีนี้นะครับหรือว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับหลักๆก็ขึ้นกันหลักหน่วยนะครับหรือหลักสิบบาทประมาณสูงสุดไม่สูงสุดประมาณยี่สิบบาท แล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำที่เยอะที่สุดนะครับก็ประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าบาท ก็ยังคือคือยังไม่ต้องดูตัวเลขนะครับเอาจำนวนเงินเนี่ยแล้วก็ดูชีวิตความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ว่าประชาชนจะพออยู่ได้ไหมถ้าถามทัศนคติของผมซึ่งก็มี ลูกจ้างอ่ะพูดกันตรงๆนะลูกจ้างที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับผมก็ไม่เคยจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพราะผมคิดว่าเขาอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าเขาอยู่ไม่ได้สามร้อยห้าสิบกว่าบาทเอาตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะมันคือคุณภาพชีวิต ของมนุษย์ของประชาชนคนไทยนะครับทีนี้พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาผมไปเห็นข่าวของทางช่องสามนะ บอกว่าค่าแรงพ่นพิษผู้ประกอบการเตรียมปรับขึ้นราคาสินค้า คุณธนวัฒน์พลพิชัยนะฮะ จากหอการค้าเนี่ยบอกว่า อืม แกบอกว่า ภาคธุรกิจส่วนใหญ่ยังไม่รับผลกระทบทั้งในด้านการดำเนินธุรกิจและกำไรแต่ปัจจัยที่จะส่งผลกระทบนะอันเมื่อสักครู่นี้พูดถึงภาวะเศรษฐกิจโลก ปัจจัยที่จะส่งผลกระทบคือค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งจะส่งผลต่อกำไรและก็ยอดขายจำนวนลูกค้าที่จับจ่ายน้อยลง ขณะที่การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนี่ไงขึ้นค่าแรงขั้นต่ำส่วนใหญ่มองว่ากระทบต่อธุรกิจมากโดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กอย่างไรก็ตามยังไม่คิดจะปลดคนงานแต่เลือกจะปรับขึ้นราคาสินค้าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แทนผู้ประกอบการยังมองว่าในหกเดือนถึงหนึ่งปีข้างหน้าเศรษฐกิจไทยจะชะลอตัวจากที่เริ่มฟื้นตัวมาก่อนหน้านี้แล้วก็ไปคาดหวังเอากับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ก็บอกว่าตอนนี้ภาคธุรกิจเขาประเมินว่า เออ มันได้รับผลกระทบอ่ะ นะแล้วก็ต้องขึ้นราคาสินค้าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใช้คำว่า จอปรับขึ้นราคาสินค้าค่าแรงพ่นพิษนะ นี่คือตัวอย่างของการบริหารประเทศแบบสเปะสปะผมใช้คำนี้นะ คือมันไม่ได้มีวิสัยทัศน์มันอยากจะออกก็ออกคือคือวันนี้ประชาชนเถียงกันว่าเฮ้ยถ้าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยที่ทักษิณพูดเลยนะวันละแปดร้อยหรือมันจะกี่ร้อยก็ตามแต่เนี่ยนะคนมันจะมีสองความคิดทันทีด้านหนึ่งก็จะบอกว่าเฮ้ยแล้วของก็แพงนี่ไปถามผู้ประกอบการมันจะอยู่ยังไง ฝั่งนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยประชาชนชาวบ้านตาดำๆเนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้ ถ้า อยู่ๆก็ขึ้นถ้าอยู่ๆก็ปรับเนี่ยนะครับโดยไม่มียุทธศาสตร์อยู่มาแปดปีนะครับมันไม่ได้มีแผนพิมพ์เขียว ให้เพื่อรักษาสมดุลทั้งสองสามฝั่งให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับคนก็เลยสงสัยไงครับว่าที่ขึ้นเนี่ย นะเพราะว่าจะเลือกตั้งแล้วหรือเปล่านะครับเอาว่าคนดูออกแล้วกันนะครับมันก็เป็นกันซะอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอพออยู่ๆมาขึ้น แล้วอยู่ๆก็มาโยนความผิดว่าเพราะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไงของมันก็เลยแพง รัฐบาลออกนโยบายแบบนี้ก็ปล่อยให้ประชาชนตีกัน ทะเลาะกันเพราะมันไม่ได้มีโครงสร้าง ว่าเฮ้ยปีนี้ คนไทยควรมีรายได้เท่านี้ปีหน้าเป็นอย่างนี้อีกสองปีอีกสามปีจะเป็นอย่างนี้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 ฉายภาพไม่เห็น แล้วก็ไปพูดกับภาคธุรกิจว่าคุณจะได้ผลประโยชน์อย่างนี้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  มันก็ควร ลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยมันควรส่งเสริมกันไปด้วยกันทั้งคู่แต่วันนี้รัฐบาลก็ออกกฎแบบว่าโยนภาระให้นายจ้างเลย นึกออกไหมครับ ถ้ามองในมิติของผมผมว่าสามร้อยห้าสิบก็น้อยไป นะครับ ทักษิณที่พูดเนี่ยนะครับ เขาจะพูดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ถ้าแปดร้อยเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นส่วนจะทำยังไงเนี่ย ก็ให้รัฐบาลที่ฉลาดเข้าไปทำ ถ้ารัฐบาลที่โง่ๆเนี่ยผมไม่ได้ว่าใครนะหมายถึงว่ารัฐบาลที่โง่ๆคิดไม่เป็นเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยประชาชนคนไทยจึงต้องการคนมีวิสัยทัศน์ไง ต้องการคนฉลาดไง ที่คิดถึงประชาชนเป็นอันดับแรก ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเหลื่อมล้ำซ้อนเหลื่อมล้ำผมพูดมาโดยตลอดไอ้ที่รวยก็รวยไปนะไอ้คนที่เขามีเงินไปต่อคิวซื้อไอโฟนเขาซื้อไปไอ้คนที่มีเงินเดือนเกินคนที่มีเงินเดือนเนี่ยหรือค่าจ้างเนี่ยเกินค่าแรงขั้นต่ำว่าเขาได้วันละแปดร้อยวันละพันเงินเดือนสามสี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ย มันก็หลุดไปแล้วไงครับมันก็หลุดไปแล้วแต่ประชาชนส่วนใหญ่ผมย้ำนะว่าคือส่วนใหญ่ของประเทศหลายสิบล้านคนนะครับยังกินค่าแรงขั้นต่ำอยู่ แล้วก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งบอกว่าเฮ้ยคุณอยากได้ค่าจ้างดีๆคุณก็พัฒนาชีวิตให้คุณมันเก่งขึ้นสิ อ๋อมันต้องทำอยู่แล้วครับแต่ในโลกความเป็นจริง คนบางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อความคนบางคนไม่ได้เกิดมาเก่งนะครับเขาจะมีข้อจำกัดโหถ้าคนบนโลกทุกวันนี้มันเก่งกันหมดเนี่ยนะครับมันก็คงไม่ใช่มนุษย์แล้วครับ มนุษย์มันคือความแตกต่างมีคนเก่งย่อมมีคนไม่เก่ง แต่ คุณภาพชีวิตพื้นฐานของความเป็นคนเนี่ยเราจะวัดกันแค่ความเก่งกับไม่เก่งอ่ะ เราจะไม่วัดความดีงามเราจะไม่วัดความเป็น สิทธิมนุษยชนเหรอ ต่อให้คุณไม่เก่งคุณก็ควรมีชีวิตพื้นฐาน ที่ดีได้ มันไม่จำเป็นหรอกครับคนเก่งถึงจะมีชีวิตพื้นฐานที่ดี มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแล้วเราพูดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่โอ้โหน่าอยู่นะประเทศที่โชคดีอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ พื้นฐานของชีวิตเนี่ยมันต้องดีก่อนสำหรับคนที่ เป็นคนยากคนจนอย่าเอาความเก่งมาตัดสิน พื้นฐานของชีวิตอันนั้นผิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถามดูแล้วสิ ถ้าใจผมอยากได้นะผมก็อยากให้ประชาชนมีรายได้วันละแปดร้อยวันละวันละพันเราถึงต้องการรัฐบาลเก่งๆไงครับ มาทำตรงนี้ให้มันสำเร็จ ไม่ใช่พอพูดเรื่องนี้วิสัยทัศน์แม่งแคบบอกว่าเฮ้ยแล้วผู้ประกอบการเขาจะอยู่ยังไง เอามันก็ต้องหาคนเก่งมา balance ทำทุกอย่างให้มันเดินไปได้ ถ้ารัฐบาลทำไม่ได้ไม่งั้นชีวิตของประชาชนก็ไม่ดีขึ้น นะครับไม่ว่ารัฐบาลไหนนะครับก็ต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำเดือนตุลาคมแล้ว อยู่ๆมาโพ่งขึ้นมาบอกว่า ค่าจ้างขั้นต่ำพ่นพิษพ่นพิษอะไร พูดแบบนี้มันก็เหมือนกับว่าไอ้คนที่ได้ค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแม่งเป็นคนผิด ก็รัฐบาลเนี่ยไอ้บริหารประเทศแบบไร้ทิศไร้ทาง คุณปล่อยให้คนคุณบริหารมาแปดปีคุณปล่อยให้คนไทยมีค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยห้าสิบได้ไงวะ แล้วคุณก็เล่นมุกแบบเอาเงินไปแจกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เพื่อให้เขาจดจำคุณเพื่อให้เขารักคุณอย่างเงี้ยเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งค่าจ้างขั้นต่ำทั้งใดก็ตามแต่เรามาผิดทิศผิดทางไปหมดคุณผู้ชมครับมันเสียหายไปหมดตลอดแปดปีที่ผ่านมาต้องยืนยันตรงนี้ชัดเจน เสียหายไปหมด ถ้ารัฐบาลเก่งๆนะได้เวลาแปดปีนะดีไม่ดีป่านี้ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นไป หกเจ็ดร้อย นะ ผมเชื่อแบบนั้นถ้าได้คนเก่งๆนะครับมีวิสัยทัศน์ แล้วพอมาบริหารมาแปดปี มาขึ้นให้ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท โอ้คุณผู้ชมครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวคนก็ตีกัน ว่าเพราะมึงไงค่าแรงขั้นต่ำนายจ้างอยู่ไม่ได้ของก็เลยแพงเห็นไหมอยากเรียกร้องกันดีนะเอาด่ากันเอง แต่ที่มึงมาทะเลาะกันเองเนี่ยนู่น เพราะประเทศไม่มีทิศไม่มีทางอันเนื่องมาจากการบริหารประเทศของรัฐบาลที่ไม่ใช่มืออาชีพไม่เข้าใจ ไปวันๆแบบนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่าน ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึงนะฮะ นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ นะเนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุดร้อยห้าสิบบาทนะวันหนึ่งทำไม่เกินแปดสิบชุด วันหนึ่งทำประมาณหกสิบถึงแปดสิบหมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ หนึ่งชุดมีสิบชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมูหนึ่งชุดมีสิบชิ้นชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้ไอ้อะไรอ่ะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราเรา เราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับผม ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผม ผมผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นอ่ะผมยากนะผมไม่เอานะผม ผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใครอะนะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรอะนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มัน มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละร้อยห้าสิบนะครับชุดละร้อยห้าสิบ นี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่ว ไส้อั่วหมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละสองร้อยยี่สิบครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะเอ้ยวันหนึ่งนะทำไม่เกินสี่สิบชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละสี่สิบชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ นะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละสองร้อยยี่สิบสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย สองร้อยยี่สิบ ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกินสี่สิบนะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกินสี่สิบผมก็ไม่ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็เออเป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะสองร้อยยี่สิบนะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ อืม เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนมร้อยห้าสิบมีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด ร้อยกว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอืมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ เออ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ